เทคนิคทำข้อสอบ TGAT หัวข้อด้านภาษานะคะ โจทย์ยาวแค่ไหนก็ตอบถูกค่ะ ก็คือให้บทความยาวๆมานะคะ แล้วก็ถามคำถามเรานะคะ อย่างข้อนี้พี่ยกตัวอย่างมานะคะ เขาถามว่าข้อใดไม่อาจอนุมานได้จากข้อความต่อไปนี้นะคะ บางคนไม่เข้าใจว่าอนุมานหมายถึงอะไร พี่มีเทคนิคง่ายๆนะคะ ถ้าเจอคำนี้นะ อนุมานนะคะ ก็ให้แปลไปว่าสรุปก็ได้ ข้อใดไม่สามารถสรุปได้จากบทความนี้โอเคไหมคราวนี้พี่จะมาพาหาแต่ละ choice นะคะ ว่าทำไมสี่ choice ที่เหลือมันสามารถสรุปได้ และมีหนึ่ง choice ที่สรุปไม่ได้ เรามาดูกันนะคะ เขาบอกว่าศิลปะบำบัดอะค่ะ เป็นการนำกระบวนการทางศิลปะมาประยุกต์ใช้เพื่อสร้างความรู้สึกผ่อนคลายและฝึกสมาธิใช่ไหมสำหรับเด็กที่มีสมาธิสั้นอะจะช่วยให้เด็กจดจ่ออยู่กับความเคลื่อนไหวขณะระบายสี หรือออกแรงปั้นดินต่างกับการติดเกมคอมพิวเตอร์ค่ะ ที่จะรับรู้ข้อมูลอย่างรวดเร็วนะคะ ซึ่งอาจทำให้เป็นเด็กสมาธิสั้นนะคะ นอกจากนี้ยังเหมาะกับเด็กที่ไม่กล้าแสดงออกนะ เพราะศิลปะบำบัดจะส่งเสริมกระบวนการฝึกเด็กให้ทำมากกว่าชมความงามอะไรอย่างเงี้ย ปัจจุบันเนี่ยประเทศไทยยังต้องพัฒนาหลักสูตร อบรมผู้เชี่ยวชาญเพื่อให้เพียงพอ อันนี้เรามาหาทีละ choice เลยนะคะ choice หนึ่งบอกว่าเทคโนโลยีใหม่มีผลกระทบต่อสมาธิของเด็กนะคะ จริงหรือไม่จริง จริง เพราะอะไร ดูจากตรงไหน เทคโนโลยีใหม่ถึงมีผลกระทบต่อสมาธิของเด็กนะคะ เราดูตรงไหน พี่ไฮไลท์สีเหลืองไว้นะคะ ก็คือตรงนี้ไงเทคโนโลยีใหม่ๆ ก็คือเกมคอมพิวเตอร์เนี่ยแหละเป็นเทคโนโลยีใหม่ไหม เป็น นี่ค่ะ มีผลกระทบไหม เป็นทำให้สมาธิสั้นนั่นเอง อันนี้คือสีเหลือง โอเคไหม ข้อสอง ศิลปะบำบัดเน้นการปฏิบัติมากกว่าการแข่งขันผลงานจริงไม่จริง อันนี้จริงเพราะอะไรคะ อืม นี่ไง ศิลปะบำบัดส่งเสริมกระบวนการฝึกทำ ฝึกอะค่ะ มากกว่าอะไรคะ มากกว่าอะไร พิจารณาความงาม จริงไหม อันนี้ก็เรียนรู้ว่ามันจริง เพราะหาจากตรงบรรทัดที่พี่ไฮไลท์สี สามค่ะ นักวิชาชีพด้านศิลปะบำบัดในประเทศไทยมีอยู่จำกัด จริงไม่จริง จริงนะคะ เพราะว่าบรรทัดสุดท้ายบอกว่าอะไรคะ ต้องพัฒนาหลักสูตรอบรมผู้เชี่ยวชาญให้เพียงพอนั่นเอง แสดงว่ามันไม่เพียงพอ อันนี้ก็เลยสรุปได้ ทันไหมคะ สี่ค่ะ ศิลปะบำบัดเป็นวิธีที่ดีที่สุดในการรักษาอาการสมาธิสั้นของเด็ก ในบทความได้บอกไหม ไม่ได้บอกนะ งั้นเก็บไว้ก่อน ต่อไปห้าค่ะ เด็กที่ขาดความมั่นใจนะคะ ในตัวเองสามารถใช้ศิลปะเพิ่มความกล้าได้ อันนี้จริงไม่จริงคะ อันนี้ขาดความมั่นใจใช่ไหม อันนี้ได้ก็ตรงนี้ไง เหมาะกับเด็กที่ไม่กล้าแสดงออกนะคะ ไม่กล้าแสดงออกก็คือเขาขาดความมั่นใจ อันนี้ก็เลยสรุปได้ว่าใช้ช่วยเพิ่มความกล้าได้ เห็นไหม ข้อห้าก็เลยถูก ฉะนั้นข้อที่ไม่ถูกแน่นอนคือช้อยสี่ค่ะ อนุมานไม่ได้นั่นเอง ตอนทำข้อสอบก็พยายามขีดเส้นใต้อย่างเงี้ย หา หาให้เจอว่า มีส่วนไหนของประโยคนะคะมาสนับสนุนหรือเปล่านะคะ ถ้าในบทความมีแล้วเราเจอเนี่ยมันก็คืออนุมานได้นั่นเอง แต่อันเนี้ย choice สี่เราไม่เจอ โอเคไหมคะสำหรับใครนะคะที่อยากจะเตรียมสอบวิชา TGAT นะคะ คอร์สนี้นะคะจะสอนทั้ง part การคิดอย่างมีเหตุผล แล้วก็สมรรถนะการทำงานในอนาคตนะคะ พี่จะปูพื้นฐานให้ก่อนเลยนะคะ แล้วก็จะพาทำโจทย์ให้ครบทุกหัวข้อเลยนะคะ ครบทุกรูปแบบนะคะ พี่อัปเดตให้ใหม่ปี หกเจ็ด ล่าสุดแล้วนะคะ อัดแน่น สิบเจ็ด ชั่วโมงเลยค่ะ อันนี้ถ้าใครสนใจนะคะ สามารถทักแชทสอบถามรายละเอียดนะคะ ราคาตอนนี้โปรโมชั่นเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะ
OpenDurian เย้!